วันนี้ก็จะพามาดู มะเขือ ปลูกในกระถางก็ได้นะครับปลูกในกระถาง ก็ได้ ถ้าดินที่คุณจะปลูก มันอยู่ มันไม่ดีหรือว่าตามไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราปลูกแล้ว เราไม่ไปดูมันก็จะตาย ครับ มะเขือ นี่ก็ ยังยังกว่าจะมี มีดอกก็อีกอีกประมาณสักพักนะแต่นี่มีมีดอกละ มีดอกละ มีดอก มีดอกก็จะมีลูกละ มะเขือเจ้าพระยา การปลูกก็ไม่ยากหรอกมีกระถางนะกระถางก็ลูกลงสิบห้าบาท ยี่สิบบาทเอามาปลูก จัดดินถ้าดินเหนียวนี่ธรรมดาเนี่ยนะถ้ามีขี้ไก่หรือขี้หมูหรือขี้ งัวก็เอามาอยู่ก้นหลุมเลยนะ สำหรับ ปลูก ก็ไม่ยากนะรดน้ำ ให้ดี นะครับ ก็จะได้ผลดี หรือไม่ก็ทำปุ๋ยกันเอง นี่ก็ นี่ก็ นี่ก็ต้นนี้ก็เพิ่งต้นเล็กๆนะพอไปแยกเอามาจากที่ปลูกไว้ ก็ใช้ได้ก็ยังก็ยังยังยังไม่ยังไม่มีดอก ต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ต้นใหญ่ก็มี มีลูกแล้ว มีลูกแล้วมีลูกแล้ว ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเอาแยกมาปลูก เอาแยกมาปลูก ใส่กระถางเพื่อมันจะได้ดีกว่า เพราะว่ามันมันจะได้ไม่แย่งอาหารกัน นี่มีต้นหนึ่งนี่ นี่ก็ก็เริ่มโตแล้วเริ่มโตเอาเอาแยกมาจากจากสวน ก็มีดอกมีอะไรแล้ว แต่ส่วนพิเศษเลยนี่ เจ้านี้ เจ้านี้นี่จะเป็นต้นจะเป็น จะเป็นต้นของมะเขือพวง มะเขือพวงกับเอายอดของเจ้า มะเขือเจ้าพระยาต่อ ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ค่อยแกะออก ก็พัน พันพลาสติกนะพันถุงใส่ถุง มัดให้แน่นไม่ให้อากาศมันเข้าก็มันจะติดอย่างเงี้ย แล้วก็ต้นลำต้นมันก็จะอยู่ได้สามปี ก็ ปลูกไว้นะครับสำหรับอยู่เฉยๆนะ เพื่อความสุขของคนที่มีอายุแล้วห้าสิบกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็น มันก็จะเป็นสับปะรดสับปะรดนี่อากาศร้อนน่ะ ที่หลังร้านน่ะได้สองหัวละแต่ก็ยังไม่โต ยังไม่ใหญ่ นี่ก็ปลูกไว้ตั้ง ปีกายไม่ไม่มีเลยไม่ออกเลย ปีนี้ก็เริ่มชักจะเริ่มละคือสดชื่น ครับก็มี สิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับ การปลูก มะเขือนะครับมะเขือ มาให้ดู ไม่จำเป็นจะต้องปลูกในสวนนะครับ ปลูก ตามกระถางก็ได้นะครับ บางคนอยู่ในบนตึกเนี่ยเราก็ ลอยฟ้าก็ได้นะปลูกบนตึกนะครับปลูกหาปลูกไว้กินก็ได้ ครับขอขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้